กลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งอ่ามือทองโดยจันซี เดี๋ยวพี่เปิดเป็นแพลตินัมก่อนนะ เปิดเปิด สองพัน ก่อนแล้วกันนะ ทั้งหมด สาม ชุด เออ ทั้งหมด สาม ชุด แล้วก็เดี๋ยวไปเปิด สี่พัน อีก สาม ชุดนะ อ่ะ ก็สาม สามชุดก็ได้เงินเอ็มทั้งหมด นี่เลย จัดไป สิบเอ็ด ล้าน แพ็คนี้คุ้มครับ คุ้มไกลหน้า เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เออ ไป เออห้าถึงแปดก่อนห้าถึงแปดก่อน อืม คลิปไม่ต้อง เออ คลิปไม่ต้อง รั่วเลยนะ เออ งานไว งานไว ไป นี่ เฮ้ย สหรัฐ ซี เอ็ม ภูริสิทธิ์ปะเนี่ย โอ้ ใช่ว่ะ เฟอร์มิโน ตัวอะไรวะเนี่ย ลั่นๆเลยครับวันนี้ อ่า ลั่นๆเลยนะ ห้าถึงแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดหนึ่งนะ เออ นี่เจ็ดหนึ่งนะ เมื่อกี้ได้เงินเอ็มแบงค์หมด สิบเอ็ดล้านใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวอันนี้เปิดทีละใบแล้วกันนะ เปิดทีละใบแล้วกัน เป็น overall ร้อยแปด บวกหกถึงบวกแปดนะ อันนี้อยู่ในแพ็คแพลตินัมนะ สองพัน บาท ซื้อมาทั้งหมดสามแพ็ค อ่ะ ไปก่อนทีละใบ ใจเย็น ขอแบบจำๆหน่อยเว้ย เออ ขอจำๆหน่อย ต้อนรับการกลับมาหน่อย เฮ้ย โอ้โห ยี่สิบสี่ อี พี อีกแล้ว เออ ยี่สิบสี่ อี พี อีกแล้ว อืม เอามา ถือว่าบวกแปด อ่า ถือว่าบวกแปด ประเดิมได้สวย ประเดิมได้สวย อืม ลั่นบ้านเลย หรือว่าล่ำร้องลั่นบ้าน เออ เดี๋ยวปอนตัดคลิปให้พี่เลยนะ อืม พี่อัดวิดีโอไว้แล้ว ไปครับ <laughs> ดูแล้วดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันดิ เออ มันพูดว่าอะไรน่ะ มันพูดว่าอะไร เนี่ย พูดอย่างเงี้ย <laughs> กูรั่วเลยเนี่ย อันนี้กูรั่วจริงว่ะไอ้กูรั่วจริงว่ะเนี่ย เออ ถึงก็ต้องออกเลยนะ ไม่ไหวนะ อันนี้ไม่ไหวนะ เออ ไม่ไหวนะเนี่ย เออ ชื่อรายการก็บอกอยู่ ซีเจิมเจ๊ง เออ เอ้ย ยูทีว่ะ เฮ้ย เห็น เห็นทีมแล้วก็นะ เออ อ่า คิดซะว่าบวกแปดแล้วกัน เออ คิดซะว่าบวกแปดแล้วกัน อ่า ไปไปไป คราวนี้เป็นบวกแปดล้วนแล้วว่ะ อืม ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยี่สิบสี่ อี พี นะ แพ็คสองพันสามแพ็ค จัดไป ทีละใบแล้วกัน อ่า ร้อยแปดโอเวอร์ อืม บวกแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เฮ้ย ซียูว่ะ อังกฤษว่ะ อาร์ บี โอ้ ไควอลเกอร์ โอ้ เลวิส อ๋อ วอลเกอร์มันไปมิลานแล้วนี่ว่ะ เออ รั่วเลยนะ เออ ร้อยยี่สิบสี่ เป๊ะ ไอสันขวาน อืม อ่ะ ไปที่สอง ไปไปไป ซีเจียมเจ๊ง เจ๊งที่ไหน เออ เดี๋ยวก็รู้ ไม่น่าพูด เออไหนเมื่อกี้ใครจะฟูอัตแลนตาเมื่อกี้เนี่ยเออ นี่ไงมันมาให้มึงแล้วไงเออ นี่ไง กูรั่วเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่ไหววะออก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  มึงว่าเจ๊งจริงปะล่ะเออไม่เจ๊งหรอกอืมตอนนี้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์กำหมัดละไอ้แบงค์กำหมัดละแบงค์บอกพี่เอาดีๆนะพี่นะเออเอาดีๆนะ เออเอาดีๆนะเอาใบสุดท้ายใบสุดท้ายของแพ็คสองพัน อืม ใบท้ายลีลาหน่อยไม่ทันแล้วลีลางานไว้เฮ้ยทียูว่ะครับ สเปน แอล บี มาดริด เออแจ๋วๆปะเนี่ยฟรานกาเซีย อืมฟรานกาเซีย โอ้โห มันก็ปีมันได้อยู่นะแต่ตัวมันไม่ได้ว่ะ อ่ะต่อไปเป็นแพ็ค diamond นะครับอันนี้แพ็คละสี่พันนะสามชุดเหมือนกัน ไปครับรับของตรวจสอบไปดีปึ๊บอืม น้องทักมาพี่ครับไม่ต้องเปิดแล้วเดี๋ยวผมเปิดเองดีกว่าพี่ กูรั่วเลยนะเออกูรั่วเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยตอบแชทก่อนอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวไปกดกดอันไหนแบงค์กดแพ็คสองพันมาอีกเหรอ เออใช่โอเคจัดไปมาแก้มือแก้มือ อ่าแก้มือนะครับทุกคนแก้มือบอกแก้มืออ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดแพ็คสองพันก่อนนะ อ่ะ ก็ได้เงินเหมือนเดิมนี่ไป อ่าเจ็ดถึงแปดอ่ะผมเปิดเป็นอันนี้ก่อนนะ ห้าถึงแปดก่อนนะ ขอบวกแปดแล้วกันแจ่มๆหน่อยเว้ยเออบวกแปดแจ่มๆหน่อยใช่ป่ะอืม ไป ขอไฟแบบแจ่มๆอ่ะเออ แจ่มๆหน่อย เฮ้ยอังกฤษว่ะเฮ้ย ซี บี ว่ะเฮ้ยโอ้โหไบตันแอนด์โฮป มึงตัวอะไรนี่เอออาบวกแปดบวกแปดถือว่าเป็นบวกแปดแล้วกันเออเอ้ยแม่งออกบวกแปดสองตัวนะอืมบวกอะใช่แต่ปีไม่ใช่ เออบวกใช่แต่ปีไม่ใช่นะ อ่าต่อไปเป็นร้อยแปดเหมือนเดิมผมเปิดเหมือนกันเลย อืมเปิดไปคิดเพราะว่าจะเครียดแล้วเออเครียดแล้วแหละเอออะไรอะไรชั้นดี อ่า ทีละใบแล้วกัน อืมทีละใบแล้วกันเออ จัดไป เฮ้ย อ่า ที อาร์ ยู เฮ้ยพี่ พาเวเนเวตปะเนี่ยบวกแปดเถอะบวกแปดเถอะ โอ้โห สัตว์ มึงก็เกิน มึงให้บวกแปดกูไม่ได้เหรอเพราะคุณลุนช่องเออ อ่ะอีกใบหนึ่ง ไป โอ้ขอบวกแปดกันไม่ได้งั้นให้บวกเจ็ด แล้วเก้าล้านอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เอาไฟมา เอ็ม ดี แอล บราซิล เอ ที ปะเนี่ยโอ้โห ซี บี จบกันเออ ดักลาส คอสเออดีโก้คาร์ลอสกูรั่วเลยนะ เออเอาบวกแปดอยู่ว่ะแต่ตัวไม่ใช่นะอ่ะน้องบอกไล่ดวงแบงค์บอกไล่ดวงกูดูซุงแล้วกูน่าจะเละวันเนี้ยเออ ผมไม่น่ากลับมาเลยว่ะพี่ อันนี้ร้อยแปดการันตีร้อยการันตีบวกแปดนะใบแรก ไปลุยขอจำๆหน่อยดิ พวก เฮีย เออ ไล่คนเปิดอะดิเออ มึงดูมันออกบุก โอ้ เซ็งว่ะเออพี่แบงค์มาวันเดียวแล้วออกจากวงการเลยเออกูว่างั้นเลยว่ะ นะ หมันเขี้ยวว่ะกูดมยาดมรอก่อนเออกลับมาปุ๊บออกออกปั๊บเฮ้ยซียูว่ะ เอ็งว่าไง เอ็งว่าไง มึงดูมันออกซียูแล้วมันดูมันออกปีดิพอออกปีปุ๊บกูแบบ ไอ ไอสันขวานเมื่อกี้พามทามบอกว่าให้จิ้มตรงนี้พี่ตรง ซี ยู พี่อ่านี่ ซี ยู นะจิ้มจิ้ม ฮะ เชื่อ ซี ยู นะเออ ซี ยู ไปใบแรกประเดิม หกถึงแปด หวังว่าจะไม่ใช่หกนะอ้าว เอ่อยังเลยครับ ว่าไง เออว่าไง เอ็งว่าไงว่าไงอ่า เอ็งว่าไง อ่าเออเปิดข้อ ซี ยู ออก จี อาร์ ยู กูจะรั่ว <laughs> ตึงเลยเออตึงตึงไม่ตอนแรกคิดอยู่ว่าไอ้เหี้ยอูดีดีเซ่มันใครวะ เออ อ่ะสรุปอเล็กซิสซานเชสใบแรกอ่าใบแรกโคตรคุ้มใบสองกำลังมาไป ใบสองกำลังมาเดี๋ยวรู้เลยอืม ที่ตึงไม่ไม่ใช่อะไรนะไม่รู้ว่าใครเออใช่ไม่นึกว่ามันอยู่อูดีเซ่ไง และแล้วมันก็มาอีกแล้วครับอืม อ่าโอเค โอเช สวัสดีโอเช เลยออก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 เลิก อ่ากดกดเอาเอาซีเอาเอาเอาซียูอ่ะกดกดกดซียูหน่อยซียูหน่อยเออไม่ออกซียูให้อ่ะไปใบที่สามใบที่สาม ใบที่สามทุกคน ไอดีนี้ตัวเติมรวมๆแล้วสองหมื่นกว่านะ มันมาอีกแล้วว่ะ เออ แม่งเซ็งว่ะ มึงใครเนี่ย อ่ะสูตรเองใช้ไม่ได้แล้วปาล์มเออ วิ่งร้อยห้าสิบอ่าไปครับใบแรกก็เป็นร้อยสิบนะโอ้ร้อยสิบเจ็ดถึงแปดใบแรกไป เอาพวกแปดอะขอเป็นปีจำๆหน่อยไม่เอายี่สิบสี่ อี พี แล้วว่าเบื่อแล้วอะ มันมาอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยไคซิโดบวกแปดเปล่าบวกแปดโอ้โหบวกเจ็ดอีก อันนี้ปีไม่ได้นะตัวได้เออบวกไม่ได้อีกโอ้โห ลั่นเลยอืม ผมว่าต้องใจเท้ากดแล้วเหรอ กลัวมีทุบอ่ะเอาใบสอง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 ซียูอ่าไม่ใช่นี่ว่าอืม เฮ้ยเฮ้ยของดีปะเนี่ยของดีปะเนี่ย ของดีก็เฮียแล้วเออ พี่อย่าลุ้นก่อนดิหน้าพี่ออกอาการอ่าใช่เหรอ อะไรวะเออถีบจอ ซัดไปอย่างนี้เลยเหรอโหไม่ไหววะ กูกูว่าหนักเลยละเออออกบวกแปดอยู่นะ อืม แต่มึงออกอย่างอื่นให้กูดีเถอะเออมึงอย่าออกแบบนี้เลย เดี๋ยวเหลือสามใบท้ายนี่กูยับเลยนะ เออ อืม ของดีพี่เก็บไว้เลย เออ อ่ะของดีพี่เก็บไว้เลย ใบสุดท้ายใบสุดท้าย อืม พร้อมตะโกนว่า โอ้ยูทีอีกแล้ว เยอรมัน ซี เอ็ม ใครวะเนี่ย คิมิดเหรอ บาสเตียน โอ้โหบอกเจ็บ ไอ้ซ่า เย็ดแหม อืม บอกแล้วฟูแมนยูต้องมา กูจะรู้อ่ะ เอออาทีละใบเหมือนเดิม ทีละใบเหมือนเดิม อันนี้เป็น overall ร้อยสิบนะ อันนี้เปิดจากกล่องแพ็ค diamond นะ สี่พันนะ สี่พันทั้งหมดสามกล่อง ไอดีนี้เปิดรวมๆแล้วสองหมื่นเลยนะ วันเนี้ย เออ วันนี้เปิดแพ็คกันเยอะนะ ไป ใบแรก ซี ยู ดิ ต้อง ซี ยู นะ เออ โดดิ ซี ยู อ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ยกู ลิสุโดอัน เออ โอ้ย กูกด skip กด skip ได้ไหมเนี่ย อืม ยับ เปิดไป ยี่สิบเค เอ่อ จี อาร์ ยู ลุ้นกว่า ใช่ ถูกต้อง ขอ จี อาร์ ยู แล้วกัน ซี ยู ก็ได้ โอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งหนักว่ะ อันนี้หนักว่ะ อันนี้หนักว่ะ เอ่อ อันนี้หนักว่ะ เหลืองเหลืองมาอีกแล้ว เออ อืม ไป ซี อุย จี อาร์ ยู จัดไป เออ ให้ไปเดินงานไง มันไปเดินเล่น ไอเวน ไป ไปท้ายแล้วทุกคน ไป ไปท้ายแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ววันเนี้ย เออ แต่กูจะเสียคนแล้วตอนเนี้ย จบ จบกัน จบกัน ปิดด้วยเฮอร์เนนแกสโพกาก้าอยู่ไหนวะอ๋อกาก้าอยู่ไหน ยับ เอ่อ หวานเจี๊ยบ อืม หวานไกลหน้า เอ่อ เสียสติเลยนะ เออ เสียสติเลยท้อ กูท้ออะไรอย่างเงี้ย